ปากสองจังหวัดสุพรรณบุรีติดตามเรื่องข่าวของหนูตลอดเลยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งวัดกับประการครึ่งหนึ่งเอามาต่อครึ่งหนึ่งนี่ลูกหลานบุชอยเขาเปลี่ยนโอ้โหให้ลูกให้หลานบ่บ่ออันนั้นมึงแน่พอตู้พอดีเยอะไอ้ย ตาอยู่ฝั่งไทยปากสองจังหวัดสุพรรณบุรีติดตามเรื่องข่าวของหนูตลอดยูทูบเบอร์ลาวห่วมใจกันช่วยหนูด้วยดีเนี่ยยังนี้ป่ะดีเยอะตาดูคลิปหนูทุกคลิปยูทูบเบอร์ทุกแต่ ตั้งแต่บ่าวเตียงบ้านนาบ่าวรีสาวแววสาวเบสาวแวว,วบ่าวบุญได้มาดูเทพทุกคนตอบว่าขอบคุณค่ะบอกโอเคเพันยูสุพรรณบอกเออเราเรายู่สุพรรณเป็น้องไงเ,ออเ,าเานาะ ไปูนข่ฮะไพจะบอกกับไป่ะว่กับเจ้านะเอ้าสบายใช่ีสบายดีานกี่นี่นะอืมป้องเป็นดอดยูช้าโอต้องพิจารณาตัวเองไม่แล้วเจ้านะเบิกักแล้วนอบดีนะเอาไม่เอาไม่เบิข่อยแสดงว่ายังบดังพ่อยังบดังปัไใดกินนี่มีบอรี่แล้วกินนี่เนาะ มบาเตียงว่กันบาตีงวารีเวตาลกบาบุญสารวันแวตายังมาเลยเออยาเวาวไอดช่องเด้อ่นาชื่อช่องน้าใดชื่อช่องประธานป้องชาเนลโอเคของบาตุนอีกยขนาดน้องไปนี่บุจักช่องเจ้า ยี่วาไปไกลไปแ้างห่ากับหู้จักนี่พิมเลฮะพิมาอยู่เด้มือหนักเได้เลยอืชอบเดเยินจนเสียลอยังบูจักชื่อช่องง่ายยุ่แสดงว่าบูังเด้นี่บมือจ้งอย่างนะถ้บว่าได้เขาเบิ่งโทรศัพท์มือกันยาละหน่อยใจละเคลบอลลี่ชายบุญเมื่อไหนคนจนพิมพ์มาวะ นี่ช่องง่ายว่ะแม่นบอกว่านี่่อยว่าได้เข้าคนแรกได้มาสัมภาษณ์คนแรกได้ยังบริจาคได้บริจาคคนชื่อช่องข่อยชับอาข่อยบ่มีโทรศัพท์มาตอนนั้นจะมีแล้วจะมีบังเกอร์แหละตอนนั้นมาสัมฉพัดตอนนียังพันมีเออ๊ะยังมีท่นมีอามาดิพีร่ามานั่งเพลิเบ้าลูกนี่คิดคุณนด้วนะเจ้าน่ะคู่แล้วนะพี่น้องเอ๋นะ ส,สบายดี <c oughs> สบายดีพี่น้องละบอสบายดีไหมล่ะสบายดีละบ่เออโอเคโอเคพี่น้องเอ้เนาะกอันไปข้าวซอยอะไรเฮือนซ่านบ้านช่องได้ฮับเรียบร้อยละบ่อันเงินคาดินเรียบร้อยแล้วแล้วบอนางดินนะเออไวแท้พี่น้องเอ้เนาะเพิ่เดียวเสร็จสมบูรณ์สามขั้นลดก่อนนะสามขั้นรถเลยขั้นรถแล้วเต็มเราว่าคน พลบตกึ้นนี่ะแล่แจะคืนนี่พุ่นยันแล้วเต็มวันนี่พอดีกรีนมัาคืนม่อนางพี่อะสามโงเศ้าที่ซ้ำมกันหละพี่น้องเลยเนาะไปหนาเอ้ยแตู่กินิดตโรให้กวดทะเลนาเรานะเมนแค่นี่อังผู้ผูอยู่เนี่นอนเลยเนีเราหมดเก็บนำเนาะลูุหวความลายยานะหวล่มหัว ลูกพวกอืมลูกพวกเอาไปฝากป้าป้าเอาบอ่ามาเป็นเพลงเฉยเพลงเฉยอ่าหาน้่งกินต้นพอดีเลยโดยได้โดยกินยังไหนเนาะใช้เจ้าวิวข้าฉันบอกอยูแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่โอเคคอยชื่อข้าวมาอยู่น่ะบ่อืมเจ้าชื่อยังมากินอ๋เจ้าก็ชื่อกันบ่คือกันเอาไปไปเชนไปกินไปเอาบ่ปิ้งไก่เจ้าจะกินกับยังกับยังก็ได้ปิ้งไก่ข่อยมีอย oh, okay, okay, ู่โดย ปิ้งไก่ก็ได้เอวนี่พิ้งไก่เหลือแต่ปิ้งไก่อันนั้นนะให้ให้น้องปลาน่ะดจะไปแบ่งทู่างพื่กินก็ได้เอมร้อยประดมากมันนี่เจ้าให้รบสามร้อยโเคคือเอมร้อยเอมร้อยปรมากมัน่พี่น้องปลาไปดีก่อนโชับไปกันซะเดี๋ยวากันขยันติงวัวแล้วสิม่ยาถุงเจ้าเดกลสื้อใช้ไปไห้ได้งวน ไปผูกกัน่วเพิ่นกันังแบ่งเงินกันอยู่คนละไปตกลู่ได้เนาะไหวก็าไปใต่อยากไดนไปไรมาโคดชวนแบ่งน้ำได้หนีไปแต่ผระตูนนเนีแบ่งเออวนน้ตกู่ล่ะพอได้เงินคาร์ามันไถหน้าเราอะหาพูดได้ประตูจ้วอันนี้กลังแบ่งเด้ แบ่งครึ abei, a me, a uh ่งแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งวัดกับการครึ่งหนึ่งเอามาต่อครึ่งหนึ่งเนี่ลูกหลานผู้ชอยเขาเปลี่ยนโอ้โหให้ลูกให้หลานอ๋อยู่บ่ออันน่ะมึงเนี่ยพอได้เยอะเลยโดยเขาได้ทอดบัตรเขาพอได้ชื่อกระต้มขนมแดงงันกันเนาะให้ลูกหลานเก็ดเตี้ยตัวนี้เดราขับคนเหมือนกันนิดแต่ก็เป็นอนกัน คนละสาวหาพันคนละสาวหาคนบ่หาฉนไ่้เงนคน้วสาวอ่าถือว่าุเจ้าทำบนี้ถ้าสิไปแบ่งกนหคนบ่คนมาช่วยผู้นั้นพ่บ่ผู้น้อยนี่ยเนบ่ก่ตัวจัดการ่แบ่งกันเนาะือเจ้าเด้อเจ้าเจ้า ก็คือแบบนี้เนาะมนช่แต่บ้านมือวานนี่เพิ่นไปลงไปไทยสก้าน้าเมย์ฮึมฮันดิช่วยช่วยกันดีข้อลื่นอันใดกข้อพอขอลื่นเขาอ๋ออ่าอ่าขุ่นเทาขุ่เทาคนอ่ะเด้ว่าวคนอ่ะทีมเด้ เงินคนมันมันอ๋อเจ้าเจ้าคนสองแสนตีเนสคนอาลูนผู้ใหญ่อืมอืมอืมเบรออย่างีคือมีบงมีแบ่งแบ่งในรายละใอียอนะจีเมย์จีข้าแบ่งกันขนมครวงนี้ลูกอ่ะไม่พนกินแล้วแล้วนี่ เออ็มร้อยพได้ชื่อมากมันนี้ได้กินแล้วว่าสามร้อยเลยครยีรอก่าร้อยลได้ชื่อมนนีพีิน้อาเลยเนาะอ่าไปให้มีแต่ประตูนมาบอสกินเข่าเจ้ากินอะไรมากินน้ำกันนี่แล้นี่มาชูพลตู้มันกินนี่แล้วนี่ยเอาอางมาินเีมีแต่ปิ้งไก่มอนี่บุมีแกงเราไหมมาหนนี้บ่ของไอมีอยู่ปิงไก่นี่มีอยู่เนี่ะ โอ้ยเาอา้างกันก่อนเลยเนาะตกใจดิแม่ยนริงดอกมันยันผดดูผุดท่านลงช่ไต่้างก่อีสิลงโลก็มุมีโลันนี้จริงมันตุ่นเออเอาเอาเอเกือบกินนี่มาปัข้าาข้าวก้อนกินข้าวก้อนเทแล้วแล้วเนาะคานเนาะเดี๋ยวเรีบร้อยพี่น้องไอ้ช่วย พวงมากรวยมากรวยมากตีเช่อันนี้ได้นี่ละเออเาจะหนีเสีเจ้ากันแล้วหนีตืมหนีบแล้วตึมตัดผงไม่บ่โอ้ยเปลี่ยนหลังคาเมื่อวานนี่มันฝนตกแห้งหมดเปลี่ยนหลังคาไม้ก่อนคืออยู่บ่โอ้กระโลขึ้นลายอยู่โอ้ยบมมีเงินได้บ่อดีเลยอ่าเสียติบก็ได้เนาะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยพี่น้อยเนาะเสร็จแล้ว เสทคานเรียบร้อยเม่งในตัวไอดุกเนี่ยบอกเขาไหนได้เก้าเกมุ่งหลังคาพี่น้องไงเนาะเมื่อคืนนีเบาเชียงเราทำเจ้าหน้าชีได้ยินหรอวะว่า่าเฮื่อน้องปลาจักเม็ดคูณจักเม็ดก็คอยลืมทำอยู่มือนะโอ้ยช่วงเพือนนี่หกคุ้นหกอันเก้ากัทั้งโมเดิร์นมันออกเลยเอารวมบดแล้วนะบดง่ายง่ายนี่เป็นหกคุ้เก้าหกคุ้นเก้าน้อโอเคโอเคโอเคบดง่าย 6 khuôn 9, 9 khuôn 6 Dạ Thì nó ngay đó Ok Ngay đó Sông mô đơn Dạ Sông mô đơn Bà xin em bật thảm vô bà Bà nói ơn sông Mà Mà nghen, mà hoan Mà hoan bà, lúc mà nghen Anh đều cắt Rồi Rồi, này Ok, đó là Anh sẽ xoay lên bò hơn Của tổng <cười> mà <cười> Má, má làm á Sông mà Mà nghen cập Mình, mình cho sông đấy Cho sông bò คุณนั่งมามันไมาเดารุดมันแดงก็คือแดงกมาเลยอ๋อนั่มันก็ตกันตัวนึงแบบตัวนึงชอเดียวสิเออช่อเดียวสิตัวนึงนะมันก็เดล์มาแต่ว่าช่วงเป็นปุยย่างโอ้ดอยดอยดอยแบบได้เนาะดอยโอเคประตูเคมันน้องกินบ่ฮะโอเคเจ้าเจ้าโอเป็นยังนี่หันหันหน้าเข้ามาได้จ้าจ้าไป มาล้างมือมากินกันหน่อยเนาะเบาเงาฝนเมื่อก่อนแล้วมานี่ลงก่อนแล้วกับบ๊อบุญบ๊อบบ้านปลาเจ้าเจ้าหน่อยลงก่อนแล้วอ๋อนี่บ๊อลืมลืมผ้าพดผ้าพดเราว่าเราว่าสิลงไปซื้อกันโตเราอะซื้อเตียงนี่บ๊อซื้อเตียงแมนเพราะได้มานั่งเราอะเจ้าเจ้าหน่อยเสร็จสมบูรณ์เมื่อคืนนี่กัฝนตกห้ามบัดคืน พอดีเจ็บเลยอดีเจ็บเพรคนทีตกเนาะสก็เลยบานวางวางยาบเนอ่าัอลีพีน่น้องเนาะมียังแต่หลงังคาแล้วบดนในหล,ลังคาแล้วก็กกหลายย่างอยู่เ <c oughs> นาะน้องปลาจะได้หกคูนเก้าอจมีป้งไกแต่บุมไม่เจีวนี่เนาะม,ม่เจีวบ,บานด้ยน้อย้น้อย้ยินทรัพ จมืก <affiliated>. ิเ <presidency> จีวแนวเอ้ยเป็นยังได้ยี่นี้ก็ได้จวดกเจห้าพนกับบริเทมเจ้วเนาะแมนแอืมรบอกเราก่อนกดีเก็บเจวมาน้ำเน้อวนี่งาไว้หนึ่ก้อนเรอายย่างกเจ็อแต่บาคัือเฮาหนึ่งบนยากดอกมูิเจีวก็แซ็บและวได้ได้รับปั้นเลยนี่ชมมูตัวนี้ แล้วแล้วมันนี่เดี๋ยวไปก่อนพอละม้างมันนี่ยันบโตกหรอกมันนี่บดแล้วบดแล้วฝนบดแล้วบดดูน้ำเท่าไรครับพยากรณ์อากาศเนาะพยากรณ์อากาศพยากรณ์ให้ในประตูเราจะเบิ่งดูพยากรณ์ลงหน้านี่แต่คอยไปบโตกมันนี่ะแดดนะ เดดท้องฟ้าโปร่งใสทานเลยท้องฟ้าโปร่งใสนี่คือเดดแมนผมมีผลละมันเบิดแต่คืนนี้คือว่าตัวให้ต๊ะกล้าเหี่ยวตากแดดชิวจักอ่ะนีโอ้ดิแต่บวชขาดต่อเออเลยคัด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 จะได้ไหะคาดไว้ก่อนอ๋อเราไปคาดดินดำางเห่ามั้งแตว่าดินมีน้ำเนี่ย บ้านมาไว้เลยอย่างเด้บ่านนี้บึเกบึ๊บึ๊กานดีถ่าแจ่วป่ะถ่าแจ่วถือบอกมาถ่าแจ่วเนาะก็ถามกันแล้วเนาะกินพร้อมกันเลยแล้วมันต่างเสพอ่าเดี๋ยวถ่ามาแม่ทางหนามาเด้อหนึ่งมาเด้อมาเด้อพวกสุคนเด้อมาเดินมามากินบินไก่มาฮกจุนเด้อไอ้น้อยเด้อไอ้ มโบมีแกงนราไม่ได้ไ้นี่เปลี่ยนกันบเฮ้บ้านนี้เล่นงานแล้วโกินแกงไม้น้ำพึินอืมรถจี้ขาม้าจี้ขามารถแก่นักกระเบาลงนีลก็อยู่เล่นแล้วว่าคนกินแทะวันนี้โมบุกินน้ำปังปังอยู่พี่น้องไงอ้ยตามแจว มาวันนี้พ่อตามปังปัิงที่นี่นะเ้าไปนี่เลยได้แล้ววายยยยบยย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 กยยนยแกยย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 ่ยยยนยแบยนียยยย่ยยยจ้ำนี่จยยบยยยยยยามๆยยยยยายยยายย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 ยมายยยมยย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 ้ยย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 ายยายยยยยยนย้ยยทางนั้นอืม เนาะนี่เข้ามานี่มาได้ประตูนั่งกินน้ำกันมะเงินหลกินกินเข้ามาเข้ามามาบอดีมีแต่อาเจ้าเจ้ากินกินมีแต่ปิ้งไก่มันนี่ที่น้องมีแต่ว่ากินกินนี่คุณหมู่บ้านนี่บ่ได้เล่งอะไรมันนี่อ่าโอ้โมนี่จังหน่อยก็กินน้ำได้เย็นเบิร์ดหน่อยชั่มมันนี่เ้ยต่างเงินแกงหน่อไม้เมื่อวานนี่ได้บอดี้เอ้ยวันหน่อไม้เต็มหม้อวันนี่บ้าน โอ้ักอยู่ไดเออักแซบอยู่บ่โอ้ยอยู่คักเขาะ้นี้เปียโนเนี่ยับเข่ามายับเข้ามาเอากินเล้งบ่มื่อวานเนี่ยอ้าพี่น้องกินข่าน้มกันโดยโดเอาเอาอาอลงมือ่อนลงมือเดียวเอานั่งหันบน ราแม่เนาะมาแม่ทังน่ะมาอมาไอหาเลยไ่มหาเรื่องบริชัยเด้อโอเคโอเคแจ้งๆเขยเด้องยานมันหน่อยหนึ่งก็ได้ไามนั่งมาือนังมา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 โอ้ยลูกบอกกันเลยเด้อจนไงจยันไงลัง ติงได้อยู่ใหมยติ่งนะคัดเขียนแม่งแล้วเป็นมือปืนได้แล้วเป็นมือปืนอือโอ้ประชมปูนนะมาดิทำยั่บ่เกรงอยู่ดิะยันกันแกรงเอาพี่น้องเพันย่องลายนะว่ะันย่องลายว่าช่วยกันดิน้องน้องพันช่วยกันน้องคนนี้คนนี้แหละเป็นไอ้ผัวว่าวานนี้ บ้าวงยาวานอ๋อผู้นั้นไ้บ่เอข้ามาเลยมันนี่บ่ย่านจับเไปขู่เมือนีดีเออเรา่านมารอเลยมันนี่มาใจเลยมันนี่คนบ้าเราเหรก็ย่านแล้วเนาะเท่านี้พอว่าน้องหลักโดงามาสเทนนะัตัแม่เด้อว่าความววานนี่เจอบ่าฮินมนลี่ไปเลยไปเลยเนาะ

อรกเงนหตู้านนีนิ่งนะบอดี่อกลขหุนี่ยากกันเลยเจยสองายซ้เาตู้ก็เป็นพนังบงโลอดยโดยโดยยันจะลดอะไดีเขาเขาคุมขันเอาไปบ้านากตีกันพรนถ่เนียขาสองไกูายเดียวแทงกันได้ปวดอ้าวไปแล้วโดยโ เรื่องปวดน้ำรดเด้แมนได้คอยทำจำนี้คือการหอน้ำรดปวดจากไทยได้มวนคือยังไงแมนน้ำพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาใายอยู่นี้อืทพอหองรดประตูดังมาแล้วก็ลืมท้องผอได้ลังมปมวนนวดโอ้ยพุ่นเลยพุ่นเลยเข้าป้าพอเขาคนเดียวแล้วครับเด้อกูพูดเออเด้อเด้อเฮ็นงานกูมาเองแล้วอ้าวโลดนำเงาประตู Ừ. như ba cho trộm đó rồi muôn cho mù thâm mù tao mù tao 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 đi tao <laughs> <laughs> สามใบหอกกระต้มได้เลยนี่มาซ่อนกันไว้แคนนี้ยังวัาหน่อยนะใบตองเนาะบนี่เอาช่้เสีปูนเนาะมาใบตองเลยนะเนาะใหญ่ลายดีนะห่อันปุ้มลุ่มได้ับบแก้วมากกับชามนี่แหละเพราะว่ากันได้้ลวครับ ก็มันน้อยเลยกับมืเพื่อยากซื้อขายไปจองเหรอโคือว่ามันยุบมันยังกัพวกขคเติมเอาเอง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để rồi bỏ rồi những video hấp dẫn nó ด้วยกินแล้วด้วด้วยด้วด้วยยว่าได้เอาเลยแม่เจ้าเพิ่นมาตะวัดเลยเมื่อรวมเลยผู้แทนเพิ่นผ่านลงไปเบืงครัวตำรวจครัวมนอครัวนนังมมัมันออกน้ำิ่น้อยมือนีมม่กินแตงมะมัยฮะได้ได้ได้มีแต ouais ่ว ah> ่าเสร็จไปแล้ว ยังไงรอแต่ว่าเรามีเงินมีคำแะไรกับทีจ้างชุ่มประตูพนักงานต่อจังมามาดำเนินการแบบนี้ตอนนี้ก็หยุดไปก่อนนะ้างบาเตียงมากก็จังปรึกษามาลือกันอีกว่าวันใดวันนใดต่อมาไม่นี้แหละบาเตียงกันละจะชุ่มครับเนาะเป็นฮอดชวนลึกเล็กมาเลือกวันนใดวันเดิ่อมาไม่ กินมาชรงน้องโมไปแล้ก่อนจะมาหามเปี๊ยกได้จะบอกกินบ่ฮะฮะเออจะกินได้เย็นมาแล้วนะเรียนได้อ่านะคิวเก่าเพิ่นคิวเก่าได้ป่ะพ่อพี่โอ้คิวเก่าเพิ่นได้ได้คือการไปก็ได้ไปก็ใเ่น้องเพิ่นละเลยโอ้ยสีได้รถอุโก้แล้วบั่นใช่เนาะ น้ำกู้พ่อยเนาะแจกดอกเดียวเท่านั้นนี่ยังนไหนอดิแกเอะรุดละเนาะคือรุดไงงานนีนนไปเขาเลกุญเล่นถอยหลังเนาะกุญเชลัยเป็นหน,ปหนา <laughs> วลดอีกตกดีแตกนี่นี้ีกแตกนี้ยังไงเโอ้โอ้ีบมไดย่างอีกใ่ได้กินต้มไก่แล้วมันย่างนีต้มอีกแล้วบัดนได้กินปิ้งมันอยู่ไม่ต้มมันนี่ Dạ bữa nào. Dạ. Phải bữa nào. Rồi rồi rồi. Rồi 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 rồi. Nắm canh, đi nào. Nam luôn mày không? ăn được. Nam sao mình xài bữa lại? Nam có được chưa? Ừ. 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 Ừ.

ัองเดินนหอกต้มได้อือหอใหญ่เกินเดชไบมึงยุมหนิกระป้าเาอยู่บักเชกัเจ้าก็แซมกันเนาะน้อยเน้นพักเชรุดนี้เนาะแม่นคือกันคือกันพอกันพอกันพกเจ้าเลยราคามูพันเห็ดแบบว่ามันมันลายอันเดชอะไรกราคาถึกเนเห็ดเนี่ยมันพอซื้อนะแน่

cái bánh gọc hành chè đen nó không phen hép phen thế đấy, nó gì, nó nó nhiều đấy, Ok, đây bắt rồi. Nhìn nha. Ở rồi đấy. Đã. Mày muốn cái nam bò. Ở đây, ở đây. Có tao lại tụi đấy này. Ông. Ừ. Ông. Ừ. Ông. Ừ. Ông. Kinh Nhiều. không cái này nó nhanh các kẹt nhiều Đó Hoa mặt cho cay của nhà hoặc là cái đấy này gần nhà hoặc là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  nhà hoặc à nhà hoặc là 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 ชั่มห่อชมไม่วันี้ซ้ำมั้จ๊ะฮนะพอาะแล้วเพราะแล้วสองห่อไหนน้าไม่กินกันด้ยโอเคพี่น้องอีนะขานทางนี้ฟันกระเทเอา <c oughs> ่าก่อขึ้นแล้วกระเททับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะดินเขากะแจ็บ <c oughs> เป็นบางหมอกเพราะว่าอันนี้หากจเอาเขาน้ำหนังพี่น้องเนีขวดมาตัวตัวนั้นแหละผลทำมาคืนนี่มันกะถือว่าโอเคเนาะแจ็บละพี่น้องเลยก็ กคักอยู่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยตั้งเสาเทคานเนะาะเสร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วเห็นอย่างไนนะรเนาะคือน้องป่าเฮาปัจน,นี้ันเลยยังอันน่ 9, นะหกคุณเก่าเนาะจิบเปอร์ตู้ผลว่าความกว้างเป็นชงโมเดิร์ตคือการกับทีมงานเฮาเห็ดนั่นแหละเห็นอย่างไรเนาะและจังว่ากันเงบที่มันขาดอยู่ตอนนี้ก็โอยยังขาดลายยาเนาะบล็อกบล็อกก็ยังเหลืออยู่พี่น้องเางไรเฮ่ทรายก็ยังเหลือปูนก็นยังเหลือ ปูนเรืออยู่เพื่อนประตูพนพุทเบาเตียงไปป้าไว้พุทเนาะยังบ่มีจะฆ่าสร้างเนาะชุดหลังคาตัวนี้ยังบ่ทันมีพี่น้องเไงอ่าก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแต่ว่าเสร็จไปขั้นตอนหนึ่งแรกคือตั้งเสาเทคานแล้วก็เอาดินเข้าเรียบร้อยพี่น้องเไยเนาะโอเคเปิดนี้พี่น้องเห็นเนาะอ่าสลักคืนนี้กลับมาอิศราบลลี่กลับมาหลังจากมาแต่แจ้งข่าวดีทั้งเออเตเพิ่นเนาะเตรียมเจ้าหน้าเจ้าในให้เราบื้แล้วก็ มบเงินน่องปลาขึ้นน่องพี่น้องเนาะอ่าก้าวตั้งเสาขึ้นเทคานเรียบร้อยพี่น้องเอยเนาะเสร็จสมบูรณ์ใจเงินใจทองกันเรียบร้อยสร้างๆเป็นกระไดเอาดินเข่าใจข้าวดินเข่าได้พี่น้องแต่ว่าค่าตั้งเสาเทคานน้ำบระเตียงพันายเรียบร้อยแล้วเนาะอ๋อโอเคฝากฟรีฝากน้องฝากผู้ใหญ่ใจบุญบัจสุบันทุกคนเนาะอ่าพิจารณาสดใสทั้งครอบครัวนกป่าเฮาเนาะสรัเก็บนี่ไปก่อนอยู่ดีมีเฮงร่ำรวย จะเริ่มในสินะ่ธทรมทำบัสกูจะค้นไปแล้วเด้อพี่น้องเจ้า